ทำเขมรแห่เจ็บซ้ำหนำใจสร้างคอนเทนต์ป่วนไทยทุกวัน แต่กลับยิ่งได้เห็นภาพทหารไทยนั่งนับเงินหมื่นบนปราสาท ส่วนฝั่งทหารเขมรทำหน้าเหวอได้แค่ปลากระป๋องกับเศษเงินแปดสิบบาท โอ้ นี่ไม่ใช่หนังตลกนะครับ แต่นี่คือภาพจริงจากชายแดนไทยเขมรที่ปราสาทตาเมือนธม ที่ตัวร้ายพยายามแค่ไหน สุดท้ายก็เป็นตัวร้ายอยู่ดี หลังเขมรพยายามเข้ามาปั่นป่วน สร้างความวุ่นวายในตัวปราสาทและบริเวณชายแดนนับครั้ง โดยจุดประสงค์ก็ไม่พ้นเพื่อแย่งซีนและเรียกร้องความชอบธรรมบนพื้นที่ที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์แม้แต่เหยียบ พยายามจะบิดเบือนประวัติศาสตร์ ใช้โซเชียลเป็นอาวุธเพื่อยัดเยียดความเท็จให้คนทั้งโลกให้เชื่อว่าที่ตรงนั้นเป็นของเขมร แต่สุดท้ายคนดูเขาไม่โง่ครับ เพราะภาพจริงจากภาคสนามคือไทยยืนหนึ่ง หลังประชาชนต่างยิ่งลักษณ์ประชาชนให้ใจ ชื่นชมทหารไทยกลายเป็นฮีโร่ที่ถูกอุ้มชูด้วยมาลัยเงินหมื่น ส่วนทหารเขมรก็ได้แต่ยืนเงียบๆมองดูพวกพ้องตัวเอง หยิบปลากระป๋องกับเศษเหรียญพลาง คิดในใจว่านี่หรือผลลัพธ์ของการเล่นบทตัวโกง เพราะอย่างในก่อนหน้านี้นะครับ ที่ทางจ่าสมคกเขมรได้โชว์กลางจับหัวปลีข่มทหารไทย แล้วไงล่ะก็กลายเป็นฮีโร่ มีอินฟลูเอนเซอร์เขมรมากมายมามอบของให้ แต่สุดท้ายมันก็แค่คอนเทนต์สิบนาที แล้วเขาก็จากไปไว้ให้เหลือแค่เงินสิบห้าบาทกับกาแฟถุงเดียว แต่ทว่าในเวลาเดียวกันนั้นเอง พอหันกลับมามองทางฝั่งไทยก็เรียกว่าไม่น้อยหน้า เพราะหลังเกิดเหตุก็มีคนไทยใจดีมากมายมามอบรางวัลให้อย่างเช่นคุณกันจอมพลัง ที่ได้เปิดเผยว่าทหารเขมรถือหัวปลียั่วยุทหารไทยได้เป็นฮีโร่ของคนเขมร ถึงขนาดมอบรางวัลกาแฟหนึ่งห่อกับเงินสิบห้าบาท วันนี้ผมจึงมามอบรางวัลให้ทหารพรานชุดลาดตระเวนที่ทนต่อการยั่วยุจากฝั่งเขมรได้คนละ ห้าพัน บาท ทั้งชุดมี สิบสาม คน พร้อมจัดของที่พวกเขาต้องการคือกล้องบอดี้แคมและวอลป้องกันการดักฟังและอุปกรณ์อื่นๆ รวมรวมราว สิบแปด ล้านเรียวให้ทหารลาดตระเวนชุดนี้ด้วย และทหารบอกกับผมว่าไม่ใช่แค่ฝั่งนั้นที่มีหัวปลี ฝั่งเราก็ติดไปตลอดและมีลูกเยอะกว่า แต่พวกเขาเป็นทหารอาชีพ มีวินัยฟังคำสั่ง และมีความอดทนต่อการยั่วยุ ไม่หลงตามเกมพวกนั้น เขาแค่ต้องการให้เราเปิดก่อน และนอกจากนี้นะครับ มาล่าสุดเองก็ได้มีทางด้านป้าเขมร ยังไม่เข็ดหลาบออกมาชี้หน้าปากเก่ง ด่าทหารไทย เพื่อหวังเอาหน้าแต่สุดท้ายก็ไหว้ขอโทษสังคม และหลังจากนั้นนะครับ เหตุการณ์มันก็เป็นเหมือนเดิมที่ทหารเขมรไม่ได้กลายเป็นฮีโร่ แต่มันคือฝั่งทหารไทยต่างหาก ผู้ที่ถูกด่าทอแต่ยอมทนเพื่อความปลอดภัยของทุกคน ก็เลยทำให้งานนี้หลังสถานการณ์ที่ปราสาทตาเมืองธมกลับมาปกติดีทุกอย่างก็ได้มีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวชมปราสาทตาเมืองธมกันอย่างคึกคัก โดยมีกลุ่มนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคมามอบให้กับทหารเพื่อเป็นกำลังใจให้ในการปฏิบัติหน้าที่ โดยก็ปรากฏว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวไทยที่เดินทางมาจากจังหวัดจันทบุรีแต่งตัวเสื้อสีขาว ตีมธงชาติไทยได้กล่าวและพูดถึงต่อหน้าสื่อมวลชนว่า วันนี้ได้เตรียมพวงมาลัยจำนวนสองพวง พวงละ หนึ่งหมื่น บาท มามอบให้กับสองทหารกล้าที่ต่อว่าทหารเขมร หลังจากเกิดเหตุชุลมุนเมื่อวาน โดยคนแรกพูดว่า ชี้หน้าผมทำไม ทำไมผมจะยืนตรงนี้ไม่ได้ และคนที่สองได้พูดว่า ถอยไป ถ้าไม่ลงไปกูจะยิง จนทำเอาถูกใจแม่ยกคนไทยหลายคนที่ออกมาปกป้องเสรีศักดิ์ศรีประเทศชาติแทนประชาชน เพื่อไม่ให้เขมรมาดูถูกเหยียดหยาม ส่วนทหารเขมรนั้นก็ยืนมองตาปริบๆน้ำตาจีไหลได้แค่เสียงปลากระป๋องกระทบกันอยู่ในถุง เพราะหลังจากที่ทหารไทยกำลังนับเงินหมื่นอยู่นั้น ทางอินฟลูเอนเซอร์เขมรก็โผล่มาทันที พร้อมควักเงินให้ทหารเขมรคนละ แปดสิบ บาท และขณะเดียวกันก็มีประชาชนเขมรแห่นำอาหาร ปลากระป๋องมาม่าขนมไทยเพียบ อ้าว แล้วไหนบอกแบนสินค้าไทย และแบบนี้ทหารเขมรจะกล้ากินหรอ แต่ถ้าไม่กินก็คงไม่มีแรงอัดคลิปด่าทหารไทยเหมือนเดิม ซึ่งอย่างไรก็ตามนะครับ สำหรับเรื่องนี้เองก็ได้ทำเอาชาวเขมรจำนวนมาก ถึงกับไม่พอใจและเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบ โดยเราก็ลองมาอ่านคอมเมนต์เขมรกันนะครับ อย่างเม้นนี้ก็บอกว่าได้เงินแค่นี้ก็ดีใจกันใหญ่ เสียมมันก็เก่งแต่สร้างภาพ คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า อยากเห็นทหารไทยนับเงินก็เชิญ แต่สุดท้ายเขมรเราก็ได้ใจคนจริง ความคิดเห็นต่อมาก็เม้นว่า และที่ตลกคือทหารไทยวิ่งอ้อมปราสาทไปมาพร้อมพูดกับคนไทยว่าทหารเขมรกำลังโจมตี ทั้งที่ต้นเหตุมาจากทหารไทยเองที่พูดจาไม่ให้เกียรติกับผู้หญิงเขมรคนหนึ่งที่มาในฐานะนักท่องเที่ยวต่างหาก มุมมองถัดไปนะครับ ชาวเขมรเราเป็นคนซื่อสัตย์และใสซื่อมาหลายศตวรรษ มันฝังอยู่ในสายเลือด แต่ความไร้เดียงสานั้นเองที่ทำให้เพื่อนบ้านมองเห็นช่องโหว่และพยายามหาทางเอาเปรียบเราในทุกรูปแบบ เม้นต่อไปก็บอกว่า แต่ตอนนี้ความจริงได้เปิดเผยแล้ว ชาวเขมรจะไม่ซื่อหรือใสซื่ออีกต่อไป เขมรต้องเปลี่ยน เขมรต้องลุกขึ้นและทำทุกอย่างเพื่อปกป้องตัวตนของชาติ คนต่อมานะครับ ก็ได้บอกว่า ไทยชอบก่อเรื่องแล้วโยนความผิดให้กัมพูชา แสดงตัวว่าเป็นฝ่ายถูก แต่การกระทำไม่เคยเหมือนคำพูด ถ้าประเทศคุณดีจริงก็ควรนำเรื่องทั้งหมดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมตามที่กัมพูชาเสนอสิ แต่เปล่าเลย เพราะไทยไม่เคารพกฎหมาย แถมยังล่อลวงเด็กด้วย ความคิดเห็นถัดมาครับ ทหารไทยทำตัวหยาบคายและก่อเรื่องกับชาวเขมร เรามีสิทธิ์เต็มที่ที่จะเข้าไปเยี่ยมชมปราสาท เพราะมันอยู่ในดินแดนของเรา ถ้าคุณคิดว่ามันเป็นของคุณจริงๆ แล้วทำไมไม่กล้านำเรื่องนี้ขึ้นศาลโลกล่ะ หรือว่าไทยกลัวความจริง มุมมองถัดไปนะครับบอกว่า นิสัยของพวกอาสยามชอบบุกรุกยึดปราสาทของเขมร คิดว่าขึ้นไปบนปราสาทบ่อยๆ แล้วจะกลายเป็นเจ้าของงั้นเหรอ พฤติกรรมแบบนี้คือวิธีคิดของพวกเขา ขนาดปราสาทดอนตา ยังกล้าอ้างว่าเป็นของตัวเอง ถามจริง ใครเป็นคนสร้างปราสาทเหล่านั้น กษัตริย์ของพวกคุณเหรอ บ้าไปแล้ว นี่มันเป็นมรดกของเขมรทั้งนั้น เม้นต่อมาก็บอกไว้ว่า หลายจังหวัดที่ถูกโจรสยามเอาไปจากเขมร พวกเขาย่องมาเอาดินแดนของเรา โดยไม่มีสิทธิ์ค้นคว้าประวัติศาสตร์จริงๆ ว่าเดิมทีพวกโจรสยามมาจากไหน ไม่มีถิ่นฐานเลย เป็นชนเผ่าจีนกลุ่มหนึ่งมาจากทางใต้ แล้วขอแผ่นดินจากกษัตริย์เขมรต่างหากล่ะ ต่อมาก็เม้นว่า ขอเถอะทหารไทยได้เงินเป็นหมื่น แต่ทหารเขมรต้องอยู่กับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบริจาค คอมเมนต์ถัดมาก็พูดว่า ทหารไทยต้องน้ำลายไหลเลยล่ะ ตอนเห็นประชาชนเขมรแห่มอบเงินให้ทหารของพวกเรา ความคิดเห็นต่อไปนะครับ เขมรต้องการสันติภาพ และอยากแก้ปัญหาทุกอย่างโดยใช้วิธีทางกฎหมาย ไม่ต้องการมีปัญหากับไทย เราเคยเสนอให้ศาลโลกตัดสิน แต่ไทยก็ยังสร้างปัญหาอยู่เรื่อยๆ ถ้ายังเป็นแบบนี้อีก ชาติกำเนิดทั้งสองฝั่งก็จะฆ่ากันอีก ลูกหลานก็จะต้องตายอีก ไม่จบไม่สิ้น มุมมองถัดไปนะครับผม การกระทำของพวกสยามในภาพนี้คือการที่ทหารไทยขับไล่ทหารเขมรไม่ให้ขึ้นไปบนปราสาทตาเมือนธม แล้วพวกโจรพวกนี้ก็โกหกบอกว่าปราสาทเป็นของไทย นี่คือเล่ห์เหลี่ยมที่ต่ำตมที่สุดของโจรผู้รุกรานที่มีมาตั้งแต่ในประวัติศาสตร์ เม้นต่อมาก็บอกว่า ปราสาททั้งสามแห่งอยู่ในดินแดนกัมพูชา มีธงชาติกัมพูชาปักอยู่ พวกสยามอย่ามาแอบอ้างว่าสยามเป็นเจ้าของเลย พวกเราชาวเขมรจะไม่ยอมเด็ดขาด ซึ่งนี่ก็คือคอมเมนต์เขมรบางส่วนนะครับ ที่ยังโง่และคงจะโง่ตลอดไป ลงคิดว่าปราสาทคือของเขมร ทั้งๆที่ตัวปราสาทอยู่เขตแดนไทย เขมรควรหาเวลาไปช่วยทหารเขมรนะ ดีกว่ามาเห่าแบบนี้ เพราะตอนนี้ทหารเขมรคงน้ำตาซึม อิจฉาทหารไทย ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย ถ้าถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์กันด้วย เพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้าน ทั่วเมืองนะครับ และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย Daily Drama